สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เจ บี ดี โกดังเฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้จะมา ตอบคำถามลูกค้า เรื่องขนาดของเก้าอี้บาร์เบอร์มาตรฐานนะครับ ขนาดมาตรฐานของเก้าอี้บาร์เบอร์คือความกว้างของเบาะนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เซนขึ้นไปนะครับ ความสูงของนักพิง ห้าสิบห้า เซนรวมหมอนนะครับ ความกว้างของแขนนะครับ หกสิบสอง เซนครับ และสูง จากพื้นต่ำสุดนะครับ ต่ำสุด ห้าสิบห้า เซนครับ ด้านหลังครับผม หนึ่งร้อยห้า เซนครับ แอดมินจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นี่คือรุ่น ที่มาตรฐานปกติทั่วไป ขนาดกลางนะครับ นี่คือคันโยกปรับเอนนอนนะครับ ปรับเอนนอน เหมือนทั่วไปเลยครับมาตรฐาน ด้านหลังนะครับ เป็นปุ่มปรับเบาะ มีถึงห้าระดับ ปรับขึ้น ความต่างอยู่ประมาณ สิบ เซนครับ ทั่วไป นี่ครับ เป็น หกสิบห้า เซน เมื่อกี้ ห้าสิบห้า เก้าอี้ของเรามีหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่ ลูกค้าสนใจสอบถาม เข้ามาได้นะครับ